Ticker แบบไหนที่หุ้นจะขึ้น Bid Offer เป็นยังไงที่พร้อมจะไปต่อ มาเรียนรู้พร้อมกันในช่อง DEEN SCALPER นะครับ ดูอารินกันนะฮะ อาริน อาริน อ้าวโดนตบครับ ตอน87นะครับ 86 เติม bid ไหมต้องเติม bid นะฮะ จะไปต้องเติม bid 87 มันสูงนะครับ ต้องเติม bid 87 กำลังจะไปนะฮะ 87 กำลังจะเบรกนะครับ อาริน เบรกจริงเบรกรอครับ87 จะไปได้ไหมครับ อาริน อาริน อาริน87รวบไป 500,000 หุ้นนะฮะ อารินรวบไปแล้วนะครับ87รวบและยันด้วยนะครับ 0.87 รวบและยันด้วย88เป็นไงฮะ88 ไปแล้วครับ88นะฮะ88รวบไปกลับมากลับไปกลับมานะฮะ ต้องยันนะครับ88 88ต้องยันนะครับ89ว่ายังไงฮะ89ว่าอย่างไร89ว่าอย่างไร89เติม offer นะฮะ88ก็เลยต้องถอยนะครับ 88 สู้นะฮะ 88 เติมบิดมาสู้ 89 ยังไงฮะ 89 จะหมดแล้ว 89 ไปได้ไหม 89 89 ไปแล้วครับ 89 ไปแล้วนะฮะ แต่ต้องเติมบิดนะฮะ โอ้โห ไม่เติมบิดโดนตบนะครับ
She waiting on me, shawty caking on me, got the bacon on me. Is this history in the making on me? On me. Point blank, close range, that be. If it costs a million, that's me. Always getting moolah, baby. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in
89 นิ่งนะครับ 89 ว่ายังไงฮะ 89 รวบแล้วยันด้วยนะฮะ รวบแล้วยันซะด้วย 90 ยังไงฮะ 90 90 จะไปไหม 90 จะไปไหม โอ้โห 90 กำลังจะไปฮะ แต่ 89 บิดแหว่ง โอเค เติมบิดนะครับ 90 ไปแล้ว 90 ยันแล้วนะฮะ 91 ว่ายังไง 91 บางๆ ไปแล้ว 91 บางๆ ไปแล้วนะครับ โอ้โห 90 91 ตรงนี้ 90 91 รวบอีกทีนึงนะฮะ 91 รวบมาอีกที โอ้โห โดนเทกำไรครับ เทกำไรกันแล้วฮะ ไปช้าโดนเทกำไรนะฮะ 91 91 ต้องยันนะครับ 92 ไม่ยันไม่เป็นไร 92 จะไป 92 92 ไปได้ไหม 92 รวบแล้วตบ รวบแล้วตบงงฮะ 92 รวบแล้วตบอีกแล้วฮะ เหมือนจะโดนเทกำไรอยู่ตรงนี้นะครับ 91 92 scalper 92 รวบมาแล้วก็ยันบิดด้วยนะครับ รินไม่ธรรมดานะฮะวันนี้ 93 ไปแล้วฮะ โอ้โห 93 ไปแล้ว 93 ยันได้ไหม 93 ต้องยันนะฮะ ยันมาแสนกว่าหุ้นนะครับ ยันมาแสนกว่าหุ้นแล้ว 94 94 93 โดนเทกำไรอีกแล้วฮะ โอ้โห ยันไม่ทันนะครับ เหลือ 10 นาทีตลาดจะปิดนะฮะ ริน 93 ยังไปได้ไหม 93 เหมือนจะหมดแรงแล้วนะครับ 92 โดนเทอีกแล้วฮะ 93 92 93 เหมือนจะโดน เหมือนจะหมด โอ้ 93 ยังไม่หมดแรงอ๋อ โดนเทกำไรนะฮะ 93 93 โดนเทกำไรไปนะฮะ 92 จะอยู่ได้ไงฮะ 93 โดนเทไปแล้ว โอ้โห เกมน่าจะจบแล้วครับ ไม่ไปไหนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจะได้ไม่พลาดหุ้นซิ่งมันๆนะครับ DEEN SCALPER ผู้ชนะบอกทำได้ต้องฝ่าฟัน ผู้แพ้บอกเลิกฝันมันยากไป